ในโลกที่มีความวุ่นวายของเมืองใหญ่ไม่เคยหลับไหล มีเพียงไม่กี่คนที่ได้พบกับสวรรค์ซ่อนตัวอยู่กลางทะเลอันดามัน และใช่ฝาแฝดสุดชิคของเราก็กำลังจะเปิดประตูสู่ความลับแห่งเกาะนาวโอพี ทะเลสีฟ้าใส ป่าเขียวชอุ่ม และแน่นอน มิตรภาพของพวกเธอที่จะทำให้ทริปนี้กลายเป็นความทรงจำที่ใครก็อิจฉา ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือ The Hidden Paradise of NyaungOoPhee
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้วยนะคะ
ก้อยค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะนาวโอพีเมียนมากันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่
ใช่
ท่าเรือแกนอันดามันละ
นอง
เมื่อมาถึงท่าเรือแล้วนะคะ เราก็ต้องไปทำเรื่องผ่านแดนกับทางตม.ก่อนนะคะ โดยจะใช้เพียงแค่บัตรประชาชน แล้วก็มีการสแกนลายนิ้วมือค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่เกาะนาวโอพีด้วยสปีดโบ๊ทกันต่อเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถึงแล้วค่ะ เย่เย่ ตื่นเต้นมากนะคะ ทางรีสอร์ทเนี่ยอัปเกรดห้องพักให้กล้วยก้อยจากห้อง Superior Room นะคะ กลายมาเป็นห้อง Beach Villa ค่ะ มาดูภายในห้องน้ำนะคะ อุปกรณ์ก็ครบครันมากนะคะ แบบนักดำน้ำที่แบกของเยอะๆอย่างเราเนี่ยก็ลดสิ่งจุกจิกเล็กน้อยลงไปได้เยอะมาก สบู่แชมพูไดร์เป่าผมเตารีดนะคะ มีให้ครบเลย เรากำลังเดินทางไปที่เรือนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปดำน้ำกันค่ะ นี่น้องดาด้านะคะกำลังทาแป้งทานาคานะคะ ให้น้องก้อยอยู่ นี่คือบรรยากาศบนเรือนะคะ ก็จะมีการ briefing นะคะ ในจุดที่เราจะไปดำน้ำกันค่ะ ว่า dive site แต่ละ dive site นั้นเป็นยังไงต้องระวังอะไรบ้าง ลุย โดดน้ำกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใต้ทะเลประเทศเมียนมานะคะ แห่งเกาะนาวโอพี
I feel it in my veins, masking all this pain. Been searching high and low, with nowhere else to go. I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just wanna Feel alright. Stars across the sky, guide me home. No more crying, it's time to go. Been searching for you, high and low. I need to know, where did you go?
และนี่คือสุดยอดนักพรางตัวนะคะ โกดไปฟิตปลาไม้จิ้มฟันจระเข้ปีศาจค่ะ
Fly away, we can fly away. We can fly away, we can fly away. To a higher place, take me to a higher place. To a higher place, take me to a higher place.
เย่ๆจบกันไปแล้วนะคะ วันนี้สำหรับ Day Dive ค่ะ ทุกอย่างมันสวยมากเลย สวยไปหมด ต่อไปเราจะไปดำ Night Dive กันค่ะครูกรณ์
ดูแลอุปกรณ์ของคุณและครูของคุณด้วยใช่ไหมครูกร
ใช่ครับ เราจะไป night dive กันนะครับ น้ำมืดมืดหนาวก็หนาว เย็นก็เย็น
ไม่ทราบว่าครูกรมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ
ว่ามันหนาวมากเลยนะครับ
ในนี้
ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
แล้วคาดหวังอะไรกับการนำ night dive ครั้งนี้บ้างครับ
ครั้งนี้แหละครับ จะตัวเล็กล้วนๆเลยครับ
อ๋อเล็กขนาดไหนครับ
เล็กที่สุดก็คือประมาณนี้ครับ เล็กสุดแล้ว
อ๋อ เออได้ครับครูขอบคุณครับ
ครับถ้าเล็กกว่านี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วครับ
บรรยากาศในการดำ Night Dive นะคะ กล้วยชอบดำ Night Dive มากค่ะ เพราะว่าจะพบเห็นกับพฤติกรรมของน้องๆนะคะ ที่มันแตกต่างกับตอนกลางวัน อย่างเช่น เราจะพบกับสัตว์ผู้ล่าบางชนิดนะคะ ออกมาล่าเหยื่อค่ะ lobster นะคะ ไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ Decorator Crab นะคะ หรือปูแต่งตัว Sexy Shrimp นะคะ ดาวตะกร้านะคะ Basket Star จบจาก Night Dive อันนี้คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ระหว่างเราดินเนอร์กันก็มีการแสดงโชว์ค่ะ จบไป1วันพักผ่อนกันค่ะ วันนี้เราจะไปดำ dive site ที่ขึ้นชื่อเป็นไฮไลท์ของนาวโอพีนะคะ ก็คือ Western Rocky ค่ะ
Let's talk about you and me. Help you take off all your laundry. Mess around and make a movie scene. Ooh, babe, come do what you say to me. Girl, you got it jumping over the fence. Girl, you got me living over like a pay the rent. Baby, you're so confident, it turns me on. You know what you want, Yeah. The only one that handle me that way when you say it ain't over.
บางคนเลือกจะชมวิวทะเลแค่บนฝั่ง แต่ฝาแฝดของเราน่ะเหรอ พวกเธอลงไปคว้าความลับใต้ท้องทะเลด้วยตัวเอง โลกใต้น้ำอาจจะดูเงียบสงบ แต่ที่ Twin Rock และ Sea Fan Forest มีเสียงกระซิบของธรรมชาติที่ดังยิ่งกว่า gossip ของบางกอก และระหว่างที่เธอยิ้มให้กล้องใต้น้ำ ใครจะรู้ว่าเธอกำลังเก็บภาพที่จะทำให้โลกโซเชียลต้องตะลึง
ขอบคุณกิจกรรมประกวดภาพถ่ายดีๆของ Victoria Cliff Resort ด้วยนะคะ ที่ทำให้กล้วยได้มีโอกาสพาน้องก้อยนะคะ มาเที่ยวที่นี่ ที่เกาะบรรยากาศดีๆอย่างนี้และจุด dive site ก็สวยมากค่ะ
เอาบอมแก้ว
ขอบคุณพี่ปุ๊กพี่แจ็ค JP Diving ค่ะ สำหรับทริปดีๆทุกที่ที่ไปด้วยนะคะ
เรารู้สึก enjoy มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ใจฟูนแค่2คนนะคะ มีน้องบอมร้อยไดยินดีด้วยค่ะ ซารังแฮโยนะคะทุกคน enjoy ทริปสุดๆ
เมื่อท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีและคลื่นซัดกระทบฝั่ง ฝาแฝดของเราก็ได้ทิ้งรอยยิ้มไว้บนหาดทรายแห่งนี้ พร้อมกับความลับเล็กๆ ที่ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ใช่แล้ว ไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดา แต่มันคือการค้นพบตัวเองท่ามกลางโลกใต้น้ำที่สวยงามเกินบรรยาย และเสียงหัวเราะแห่งความสุขที่ดังก้องไปกับสายลมเย็นๆ และใครจะไปรู้ล่ะ ว่าจุดหมายถัดไปของสองสาวจะเป็นที่ไหน หรือว่าพวกเธออาจจะมีเรื่องน่าตื่นเต้นซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด Stay tuned, darling, because you know you want to follow them. XOXO 18 Degrees North Twins.